สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องนายอั๋น Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับ ปริ้นภาพสีด้วยเครื่องปริ้น brother นะครับ ที สองสองศูนย์ นะครับผม สำหรับภาพที่ปริ้นก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองปริ้นให้ดูนะครับว่าความคมชัดของ ของตัวเครื่องปริ้นนะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ครับผมมาลองกันเลยครับ มาลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะออกมาชัดแค่ไหนนะครับ ลองมาลุ้นกันนะครับผม ครับ รอสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนผมซื้อมานะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ แจ้งว่า ก็ชัดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องออกปริ้นสักครู่นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ โอเคครับ ภาพที่ออกมานะครับ โอ้ ความละเอียดนี่ใช้ได้เลยนะครับทุกท่าน สำหรับใครที่จะ ไปซื้อมานะครับ ไว้ปริ้น ปริ้นรูปภาพของท่านเองนะครับ หรือว่าปริ้นงานของลูกๆนะครับ ผมว่าโอ้โห ความละเอียดนี่ ไม่แพ้เครื่องแพงๆเลยนะครับ สุดยอดมากครับผม แนะนำเลยนะครับ ตัว brother DCP T สองสองศูนย์ นะครับ ความคมชัดนะครับ อันนี้ขนาดดูผ่านกล้องนะครับ ถ้าดูภาพจริงนี่ ถือว่าคมมากครับผม ครับ สำหรับใครที่ต้องการ กำลังหาเครื่องปริ้นขาวดำปริ้นสีสักเครื่องนะครับผมแนะนำครับ confirm ครับผม ครับ ก็ ยังไงอย่าลืม กด ถูกใจหรือกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ครับ วันนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ